ท่านวันนี้เราก็จะมาทำวิธีการตอนมะนาว ด้วย ขวดพลาสติก นะครับ ที่เหลือใช้ เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการกันเลยนะครับ
เริ่มจาก
เริ่มแรกเราก็เลือก กิ่งมะนาวไปก่อนนะครับ ว่าเราจะเอา กิ่งไหนนะครับ ในการที่ ไปตอนนะครับ เราก็เลือกกิ่งที่มัน ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นิดนึงนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองจะเอา เราจะลองใส่กิ่งเอาสักกิ่งนี้ก็ได้นะครับนี้ นะอ่าเดี๋ยวเราก็ตัดไปเลยนะพยายามตัดให้มันเป็น มีคมผม อ่าเรียบร้อยแล้วมีคมไหม มีนะครับเราก็ได้กิ่งไปแล้วเดี๋ยวเราลงไป ไปตัด นะครับนี่ขวดพลาสติกนะครับ ที่เหลือใช้เราก็มาตัดนะตัดครึ่ง นะครับตัดไปครึ่ง ปึ๊บ ตัดให้มัน โอ้มีดขึ้นสนิมแล้วเนี่ย
นั่นแหละขังดิ
อ่าทีนี้เราก็ตัดเสร็จแล้วเราก็ขูดนิดนึง อ่า เสร็จแล้วอันนี้เราก็มาใส่ดินนะครับ อืมดิน นะครับดินทีนี้ดินเราต้องใส่น้ำด้วยนะครับ นะครับดิน ดินเอาไปใส่น้ำนะครับเดี๋ยวเราไปใส่น้ำแล้วเราก็มาเติมน้ำนะครับเพื่อให้ดินมัน เก็บน้ำไว้ให้อยู่นะครับเพราะเราจะไม่ต้องรดน้ำเลยนะครับก็คือให้น้ำมันอยู่ในนี้นะครับ นะ ไม่ต้องเยอะนะให้ดีให้ดินชุ่มนะครับให้ดินชุ่ม เสร็จแล้วเราก็ตัดยอดตัดยอดมะนาวนิดนึง เพราะว่าการตัดยอดเนี่ยมันจะกระตุ้น ให้เกิดรากนะครับ แล้วก็ตัดยอดนะตัดยอดไปนะครับแล้วก็เด็ดใบนิดนึง นะใบไหนที่มัน นะ นะเอาเหลือไว้ประมาณสักแค่นี้ นะครับประมาณ สามใบพออ่ะสามใบนะครับ ก็ แค่นี้เราก็เสียบลงไปเลยนะครับ เสียบเสร็จแล้วนะ เสียบเสร็จแล้วเราก็ เอาขวดอีกครึ่งหนึ่งนะครับมาปิด นะ นะปิดปึ๊บ ครอบลงไปนะครับ อ่าปึ๊บ ครอบลงไปนะ ครอบลงไปนะครับ อย่างนี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วเราก็ไป วางไว้บริเวณในที่มีแดด ลำไรมีแดดไม่มากนะครับไม่ใช่แดดร้อนจัดก็ไปตั้งไม่ได้ก็ต้องไปตั้งใต้ร่มไม้อะไรเงี้ยครับได้นะครับ อันนี้ นะครับ อันนี้เราก็มาลองดูตัวอย่างอันนี้ผมทำสำเร็จแล้วนะครับอันนี้คือสำเร็จแล้วนะครับนี่ ก็ไว้ประมาณสัก อันนี้ได้ประมาณสักยี่สิบวันนะครับยี่สิบวันก็จะมีรากออกมานี่นะครับเห็นไหมครับรากสีขาวๆตรงนี้นะครับ อ่า ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับในการ นะ เราเรียกว่าเป็นการ เหมือนเป็นการตอนนะครับ แต่เราตอนแบบง่ายๆนะครับ การปิดขวดเพื่ออะไรนะปิดขวดก็เพื่อให้ น้ำ ในนี้ครับในดินมันไม่ระเหยออกไปนะครับแล้วก็เป็นการกระตุ้นให้ ให้ กิ่งของมะนาวเนี่ยมันไม่ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ด้วย เอ้ยถึงมันปล่อยมันก็คืออยู่ในนั้นนะครับโอเค นะครับ
อ๋ออันนี้
คลิปนี้ก็แค่นี้ครับ
อันนี้เราจะทิ้งไว้สักยี่สิบนาทีเอ้ยยี่สิบวันก่อนใช่ไหม
ก็ยี่ ใช่ยี่สิบวันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ายี่สิบวันนั้นมันจะขึ้นไหมคลิปนี้ผมก็ต้องขอลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
อ่าโอเค อ่า